เป๋นเมียรถม้า บ่ต้องไปก๊าไปขาย ต๋ามอยู่บ่ดาย สตางค์เต๋มถุงเสีย จักบอกหื้อเจ้าว่าอันบ่เจีย บ่ใจ้ต้องเจียไปลอง จ้างมันเต๊อะน้อง บ่ต้องโศกเศร้าโศกี เหมือนๆ นึ่งทีมีกั๋นก็ได้ จะบอกหื้อฟังต๋ามกำตี้ฮู้ ก็มันผิดมันพลาดขออโหสิกรรม เป๋นกรรมเป๋นเวรเมินนานแต่เจ๊า อันของโบราณน่ะเมินนานแต่เล่า จักบอกหื้อเจ้าต๋ามเรื่องต๋ามลาย มันมีกั๋นนัก มันมีกั๋นหลาย ตึงเจ้าตึงนาย เน่อเจ้าเน่อข้า จักบอกหื้อฟังต๋ามกำตี้ฮู้ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง บ่ใจ้จะอู้จะโว้โมหาน ต๋ามต๋ำนานก็มีเหมือนมาแต่เจ๊า ต๋ามโบราณเนิ่นนานแต่เล่า จักบอกหื้อเจ้าเขาฮู้ได้ฟัง ได้ฟังกั๋นแต๊เป๋นแน่นานำ เบี้ยหอยเงินคำของหิได้หาได้ จักบอกหื้อฟังต๋ามกำตี้ฮู้ ตึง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  เอาละ